เขาจะนอนลงเล่นได้น่ะนั่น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 อ้วนขาอ่อนลงแล้วน้องนาง <laughs> โอ้โหแม่แม่ <laughs> โอ้โหตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กมากเลยดูค่ะ อ้าวเต็มที่ไปเลยลูกจ๋า สวัสดีค่ะในวันที่ฝนตกค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ แน่พี่นา <laughs> อ้วนเนี่ยถูกใจเลยค่ะแม่แม่ให้เล่นน้ำฝนสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่ได้ให้ลูกเล่นนานไม่ไม่เป็นหวัดไม่เป็นไข้แน่นอนค่ะแม่แม่อีกอย่างหนึ่งเขาเล่นปุ๊บเขาก็ไปหลบอยู่ในบ้านแล้วก็ออกมาเล่นอีกอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ อ่าแต่ถ้าฝนที่มีฟ้ามีลมมีอะไรแรงๆไม่ได้ให้เล่นนะคะแต่นี่ฝนแบบปรอยๆธรรมดานะคะ อ่า เมื่อยังโอ้ดูเขาไปถู มีเหาเปล่าเนี่ยเด็กอ้วน เด็กอ้วนมีเหาหรือเปล่าลูก มีไหมตาอ้วน
ไม่มีเลยมีอยู่แต่มันไม่ค่อยเยอะ
อืม ให้เขาถูแข้งถูขาก่อนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี มันจะเตอะแล้ว หับอีนางบอให้สั่งหับอีนางกู หางกระดกอกตั้ง ดูค่ะแม่แม่ ตีลังกาเลยเด็กอ้วน อือ แม่แม่เตรียมกระทะได้เลยนะคะขอเป็นกระทะเบอร์หนึ่ง <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ เขาใช้เท้าเขาตรงเท้าน่าจะแข็งแรงพอสมควรนะคะเพราะเล็บช้างเนี่ยค่อนข้างจะแข็งค่ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเขาไม่เจ็บแน่นอนนะคะเพราะว่าดินไม่ได้เป็นดินที่เหนียวนะคะ
คนสู้ออกมา
เป็นดินที่ร่วนธรรมดาปกตินะคะแม่แม่ อ่าแล้วลูกนางเนี่ยเขานักขุดเจาะอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดติดตามลูกนางแต่แรกเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาขุดหลุมแอ่งใหญ่มากนะคะ <laughs> พ่อจะหย่อนโซ่ให้ยาวๆกว่านี้ค่ะแม่แม่จะได้เล่นอย่าง happy นะคะ ตุ๊ปุ๊อยู่ค่ะแม่แม่ดูค่ะ ท่านใดอยากมาอาบน้ำกับอ้วนนะคะยินดีต้อนรับนะคะแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> แต่ว่าอ้ายโดนอ้วนเต็มๆเลย <laughs> โอ้เก่งจังเลยลูกนางเก่งมากลูกจ๋า <laughs> โดนพ่อเต็มๆเลยเออ อ้าวลุยเลยลูกอยากเล่นค่ะแม่แม่แล้วดินเนี่ยเป็นดินที่เราเพิ่งเอามาลงใหม่ตอนนั้นด้วยนะคะ ถูกใจน้องอ้วนเลยค่ะ เนี่ยความจริงเนี่ยฝนแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมีฝนแบบหนักๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ย อืม ให้อ้วนเล่นดินก่อน โคลนเฉอะแฉะมากค่ะแม่แม่ที่บ้าน อ้าวนั่งลงแล้วพ่อจ๋าหนูไม่อยากไปเด้อ หนูไม่อยากไปเด้อหนูนอนลงแล้วเด้อ <laughs> หนูนอนลงแล้วเด้อพ่อจ๋าให้เขาเล่นนั่นแหละป้าอ้วน อ้ว อ้ว ตีลังกาลงไปเลยจ้า มวนกรุ๊ปมวนกรุ๊ป โอ้โหตัวเล็กมากน้ำหนักสิบกิโลค่ะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> ดูเขาไปพิงพ่อค่ะตัวเล็กเนาะ ไปพิงพ่อน่ะตัวเล็กมากเลย ตัวน้อยๆเดียวเอง โอ้โหแม่แม่ แม่นิกต้องได้เปื้อนทุกวันค่ะ วันละนิดวันละหน่อย ปาดโทตดอีกแล้ว <laughs> อู้ ตดดังมาก เวลาเล่นอย่างเงี้ยเขาผ่อนคลายนะคะแม่แม่ลำไส้เขาได้แบบว่า เดินซ้ายเดินขวาอย่างเงี้ยค่ะถูกใจเขาเลยนะคะ โอ้ห่อตัวห่อตัวค่ะแม่แม่มองเห็นอ้วนไหมคะกลมกลืนมากเลย มองไปมองมานึกว่าต้นสับปะรดแต่ว่าพุงใหญ่มากเลยแม่แม่ <laughs> อ่ะตกใจอะไรเฮ้อ ฮือตื่นอะไรคะอ้วนเขาตื่นอะไรทั้งพ่อทั้งลูก
แล้วคืออะไรอะไร
ฮะ เห็นอะไรน้องหมาหรือน้องแมว ไม่รู้ว่าเขาตื่นอะไรนะคะแม่แม่แต่ว่าทุกอย่างก็ปกติแล้วค่ะ <laughs> อ่านกหรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจว่านกหรือเปล่านะคะแม่แม่ โอ้ดูอ้วน อ้วนมากค่ะแม่แม่ลูกนางนี่อ้วนมาก ดูค่ะสะปึอยู่ <laughs> เลี้ยงเขาแล้วเขาอ้วนแบบนี้ก็ดีใจนะคะแม่แม่เห็นเขา เอ่อแบบไม่ผอมเหมือนแต่ก่อนเนาะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ดีใจที่ได้เห็นถึงพัฒนาการของเขานะคะในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะเพราะว่า ตอนที่รับลูกนางมาเลี้ยงก็ได้สัญญากับแม่แม่ เอฟ ซี ไว้เลยว่า ถ้ามีโอกาสได้มีช้างเป็นของตัวเองก็จะเลี้ยงดูแลเขาอย่างดีที่สุด นะคะจนตอนนี้ได้มีลูกช้างเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ได้รับความสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะช่วยเมตตาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้น้องนางได้มีเหมือนเพื่อนๆนะคะก็ จะดูแลเขาอย่างดีเลยนะคะแม่ๆขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะถ้าหากไม่มีท่านใดสนับสนุนเราก็แย่เลยค่ะ นะคะ ถามว่า จะเอาลูกนางไปทำงานได้ไหมเอาลูกนางไปทำงานได้ค่ะแม่ๆ แต่ว่าจะแยกกันไปยังไงพ่อแสนก็ไม่รู้ว่า ใครจะดูแลต่อ ได้แบบ คือถามว่าคุณปู่ดูแลได้ไหมปู่ก็ดูแลได้แต่เขาก็อายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆแล้วพ่อแสนน่ะก็เป็นหนุ่มขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอาช้างหนุ่มควานแก่อย่างเงี้ยค่ะแม่ๆนึกภาพออกเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วถ้าแบบจะเอาลูกนางไปเชือกเดียวอะไหนพ่อแสนไหนแม่โด๊ะสีอย่างเงี้ยค่ะอ่าเขาเคยอยู่ด้วยกันเขาเคยมีเพื่อนมีพี่มีน้องก็เลยล้มเลิกกันแบบอืมให้เขาอยู่ก่อนแต่มีความคิดอยู่ตลอดนะคะแม่ๆอยากพาน้องนางไปอยู่ปางเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ไหวแล้วท้อกันมากๆเลยนะคะแม่ๆ เอฟ ซี แบบอย่างช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะน้องนิกเองก็ไม่ได้มีรายได้นะคะก็ต้องรอตาอ้วนฝึกช้างกว่าจะฝึกช้างเสร็จก็เป็นเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆโอ้ก็หนักนะคะหนักแต่โชคดีมากๆที่มีคุณพ่อคุณแม่เมตตาฝากผลไม้ให้อ้วนเรื่อยๆนะคะผลไม้บ้านอ้วนนี่สั่งได้เรื่อยๆนะคะแม่ๆเพราะว่ามีเอ่อร้านอยู่หน้าบ้านนะคะร้านอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะอ่ายังไงก็ฝากแม่ๆเอ็นดูอ้วนด้วยนะคะหรือว่าท่านใดอยากจะสั่งเครื่องประดับนะคะต่างๆเนาะค่ะอ่าก็สั่งได้นะคะแม่ๆนะคะจะได้น้องนิกก็จะได้ค่าขนมไว้ให้เด็กๆด้วย <laughs> อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะคะแม่ๆต้องรอแม่ๆสั่งพวกเครื่องประดับสั่งเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกางเกงลายช้างกางเกงอะไรแบบเนี้ยค่ะแม่ๆมีหมดทุกอย่างนะคะสั่งมาได้น้องนิกอาจจะไม่ค่อยลงในเพจหรือว่าลงใน ยูทูบ เท่าไหร่แต่ว่าที่ร้านเรามีทุกอย่างนะคะแม่ๆเพราะว่าหนูกลัวว่าลงแล้วอาจจะโดนปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเพจทำ ยูทูบ ขึ้นมาแต่แบบว่าเพื่อความบันเทิงอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
คุณไปอาบน้ำก่อน
อาเดี๋ยวพาลูกนางไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนค่ะแม่ๆ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มไม่อยากเล่นแล้วนะคะเริ่มเหนื่อยแล้วอาอืมผมว่าอยากไปเด้อพ่อจ๋าหนูไม่อยากไปเด้อพ่อเด้อโอ้ดู
เวลาเลยจิ้มไปนะ
เวลาพ่อพ่อจะพาไปเริ่มเป่าเริ่มเล่นแล้วค่ะแม่แม่อาดูพ่อแสนพ่อแสนก็อยากถูเหมือนกันค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อ่าดูค่ะอ่ะบืดจำบืดถูเลยครับพ่อแสนครับถูเลยครับผม <laughs> อ่าลุยเลยพ่อแสนต้องถูในเสาหลักก่อนเพราะว่ายังไม่สามารถเอาพ่อแสนออกจากเสาหลักได้นะคะแม่แม่เนื่องด้วยที่ตกมันอาบเต็มหน้าแก้มเลยนะคะอืมส่วนน้องอ้วนก็ตกมันทุกวันอยู่แล้วค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เขาจะนอนลงเล่นได้น่ะนั่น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 อ้วนขาอ่อนลงแล้วน้องนาง <laughs> โอ้โหแม่แม่ <laughs> โอ้โหตัวเล็กมากเลยตัวเล็กมากเลยดูค่ะเอาเต็มที่ไปเลยลูกจ๋าเอาน้าฝนหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะค่ะแม่แม่จัดหนักจัดเต็มไปเลยเด็กอ้วนโอ้โหกบน้อยค่ะแม่แม่ดู <laughs> กบน้อยคอยรักจะได้ล้างเนื้อล้างตัวสักทีไหมเนี่ย อืม ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ <laughs> ถูกใจเขาแรงนะคะนี่ คือตรงนี้เนี่ยอ้วนปรับสภาพหน้าดินไว้ให้แล้วค่ะแม่แม่ พ่อกับแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ หนูเคลียร์ให้ค่ะ โอ้ดู เอาเอาขาเตะโคลนแล้วค่ะแม่แม่ เอื้อ เอื้อ อู้ โดนอีกแล้วไปล้างตัวเลยเด็กอ้วน โอ้ย ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ เนี่ยค่ะหน้าฝนก็จะเฉอะแฉะแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี อ่ะนะคะ ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวให้อ้วนไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนค่ะ แม่แม่มอมแมมมากเลยนะคะอ่ะ ชึบ โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนกับพ่อแสนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ช่วง สองสาม วันมานี้อาจจะยังไม่ได้พาอ้วนๆออกไปไหนเพราะว่าฝนตกอย่างนี้ทุกวันค่ะแม่แม่ ไม่ได้พาไปไหนเลยนะคะ เดี๋ยวรอฝนหยุดเดี๋ยวเราพาไปเดินอ้วนไปเดินเที่ยวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ